ขาหมูมื้อเช้า พลังของลูกชาย พลังของคนเป็นแม่ ในเช้าที่เร่งรีบกลิ่นหอมของพะโล้และเครื่องเทศ จากร้านขาหมูเจ้าประจำที่โชยมา ร้านข้าวขาหมูพี่ติ๋ว ด้านหน้าตลาดคูขวางค่ะ ที่ร้านจะซื้อนั่งทานก็ได้ หรือสามารถสั่งเฉพาะตัวเนื้อกลับบ้านแบบนี้ก็ได้ เลยไปหาผักสดในตลาด ร้านป้ายาค่ะ ผักพื้นบ้านให้เลือกหลากหลาย เพราะว่าเด็กๆ3คนชอบทานผักมากๆแม่แหวนกลับถึงบ้าน เด็กๆก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย พร้อมสำหรับการทานมื้อเช้า ลูกชาย3คนเปรียบเสมือนพลังของแม่ที่ไม่มีวันหมด เนื้อหนังนุ่มๆของขาหมู มีโปรตีนและพลังงานสูง พร้อมรับมือกับคาบเรียนและกิจกรรมของลูกๆ น้ำราดเข้มข้น รสชาติที่คุ้นเคยทำให้3ต้นยอมนั่งนิ่งๆ กินข้าวจนหมดจานจนเม็ดสุดท้าย ผักกาดดองเคล็ดลับเล็กๆ ที่แม่คะยั้นคะยอให้กิน เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นั่งกินยังติดหล่อเลยนะต้นรักลูกกินอิ่ม มันเติมพลังให้แม่เป็นอย่างดี รับเงินค่าโรงเรียนส่งพี่กล้าที่โรงเรียนกัลยาณี ส่งน้องต้นรักที่โรงเรียนอนุบาล วันนี้พิเศษหน่อย น้องต้นไม้มีเข้าค่ายลูกเสือ ที่ค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 พลังงานจากขาหมูจะดูแลลูกๆเอง